One Trafficpro.
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณจิตวิสุทธิ์ครับ
ครับผม
วันนี้วันอังคารนะฮะ9เดือน 9 9 กันยายน
ครับ
2568 5โมงเย็นกับ32 นาที ฝนก่อน
อ๋อ
เพราะ
ก็ใกล้มาถึงแล้วนะพี่ตั้มนะฮะ
ที่ว่าใกล้มาถึงคุณผู้ฟังเมื่อตอน 4 โมงเย็นมีกลุ่มฝนที่ราชบุรี
ครับ
กาญจนบุรีนครปฐมกลุ่มแบบเป็นแถบ รวมกันอยู่
เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ครับ
ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาบอกแถวลาดปลาเค้า
อืม
ลาดปลาดุกครับไม่ลาดปลาเค้าอะ ลาดปลาดุก
ลาดปลาดุกจังหวัดนนท์ใช่ไหมบางบัวทองนะฮะ
ใช่มีคุณผู้ฟังแจ้งมาว่าครึ้มแล้ว
ครับ
ลงเม็ดป๊อปแป้แล้ว
ใช่
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
ตอนนี้กลุ่มฝนโหเรียงหน้ากระดานไปเลยครับพี่ตั้ม
ตอนนี้
น่าจะเข้าไปในพื้นที่ของลำอะไรนะโอ้ลาดหลุมแก้ว
อืม
บางบัวทอง
ครับ
นะฮะที่เห็นขึ้นตอนนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็น่าจะใกล้ถึงกรุงเทพไปแหละนะฮะ
ยังไม่มาใช่ไหม
ยังมาไม่ถึงครับพี่ตั้ม
เพราะตอน 4 โมงเย็นบอกประมาณทั้ง60 นาทีนั่นก็หมายความว่า
ครับ
5 โมงเย็นก็น่าจะเข้ามาสู่กรุงเทพอาจจะเลทนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ดูแล้วน่าจะถึงอะคุณผู้ฟังเพราะว่าก้อนมันเริ่มเลย
ครับเนี่ยโอ้นี่ขึ้นมาตอนนี้นะฮะ
นะฮะ ก้อนมันเริ่มไม่พอหางอีกเยอะเลยอ่ะ อีกเยอะเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันต่อ
ครับ
การจราจรไปกันในพื้นที่ของแพร่กษาก่อนไหมที่มีน้ำยังขังกันอยู่คือถนนใหญ่ไม่เท่าไหร่แล้วนะคุณผู้ฟัง
ครับผม
จะมีขังกันก็คือในซอยในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ที่ยังมีท่วมขังอยู่นะครับส่วนถ้าเป็นพื้นที่ของสภ.สำโรงเหนือใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ
ศรีนครินทร์สุขุมวิทหรือพื้นที่ของบางแก้วบางพลีนะดูแถวบางนาตราดเมกะบางนานี่ก็ไม่มีแล้วเมื่อสักครู่ทางสมุทรปราการก็เพิ่มเติมข้อมูลเข้ามานะฮะ
ครับ อืม ครับ คุณพัฒนะสามพราน
ครับ
ตกแล้ว สามพรานนครปฐมตกแล้วนะฮะกรุงเทพนนท์ถ้าไม่เปลี่ยนทิศทางหรือกระจายตัวเข้ามาแน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคุณชัยวัฒน์แจ้งอุบัติเหตุครับรามอินทราปากซอย43ตรงไหน
เลยมายาลาบมาหน่อยนึงนิดเดียวนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ชนกับรถตู้ครับขวาง2เลนเลยคุณผู้ฟังมีคนเจ็บด้วย
ครับ ครับผม
ชะลอแล้วสิ
เจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้ายอยู่นะฮะส่วนท้ายแถวก็ชะลอตัวไปไกลเลยฮะ
ครับ
ล่าสุดสะสมมาถึงสะพานข้ามโบยบางเขนเลยพี่ตั้ม
โอ้โห
แป๊บเดียวเองนะฮะ
คุณรุ่งทิพย์พี่รุ่งทิพย์ขับแท็กซี่นะฮะเก็บถุงพลาสติกได้ในนั้นมีเสื้อผ้า ก็คือเป็นของที่เพิ่งซื้อมาเลยผู้โดยสารมาจากเดอะมอลล์บางแคก็น่าจะไปช้อปปิ้งมาไปลงที่วงเวียนเล็ก
ครับ
เมื่อเนี่ยสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี่เองนะครับขอบคุณมากพี่รุ่งทิพย์ตรีรำ ข้อมูลบันทึกแล้วฝากของเอาไว้ก่อนแล้วก็พี่กิตติศักดิ์ขับแท็กซี่เก็บเป็นกุญแจ มีกุญแจมีรีโมทมีคีย์การ์ดกุญแจบ้านน่าจะเป็นผู้โดยสารมาจากคลองถนนที่บางใหญ่
ครับผม
ไปที่ บริษัทโพลีพลัสแจ้งวัฒนะ43เนี่ยเมื่อช่วงบ่าย 3-4 โมงเย็นประมาณนี้ ฝากของไว้เช่นกันนะครับพี่กิติชัยศรีแจ่มดีบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
หายไป3 วันนี้มาส่งเสียง
นะฮะ <laughs> เมื่อกี้ก็เสียงดีอยู่นะเวลาเข้ารายการแล้วแต่ไม่มีเสียงคุณนี่
จะหาว่ายังไงการแสดงนี้ หรือยังไง
เสียงยังดีๆอยู่เลย
จริงๆ คืออยู่บ้านไม่ได้พูดเลยเลยนะคือไม่ใช่อยู่บ้านแล้วพูดนะอยู่บ้านพูดไหม
ไม่พูด
ไม่มีคนพูดด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่มีคนดู
จริงๆแล้วผมอยู่บ้านก็ไม่พูดเลยก็อยู่เฉยๆ อย่างนี้อายุเยอะมันประมาทต้องใช้เสียงกับเสียแพ้แต่เมื่อกี้เสียงดีอยู่เลยเหรอ
ใช่
พอออนปุ๊บ
เรียบร้อยแล้ว คนนี้แสดงเก่งมาก
ไอ้เสียงไหนจริงๆโดคุณณัฐชัยแจ้งชอบอ่ะคุณณัฐชัยแจ้งว่าลืมกระเป๋าสตางค์สีดำมีเงินนะฮะ 1,500 บาทมีบัตรประชาชนของคุณณฤทัยขึ้นแท็กซี่จากตรงข้ามกับตรงข้ามนะการไฟฟ้ามีนบุรีไปลงรามคำแหง188ลงรถเมื่อ 5 โมงเย็นกับ40 นาที
ครับ
เมื่อวาน คือเมื่อวานช่วงนี้เลยเมื่อวานเนี่ยช่วงนี้เลยอ่ะช่วงเย็นนี้เลยแต่ของเมื่อวานนี้แท็กซี่ได้แค่เขียวเหลืองทะเบียนไม่ทราบเผื่อท่านใดเจอขอคืนด้วยนะครับเงิน 1,500 บาทบัตรประชาชนของคุณนฤทัยอยู่ในกระเป๋าสตางค์สีดำ
ครับครับครับผมอ่ะดูเส้นทางแถวแครายตอนนี้ถ้าเป็นงามวงบานที่จะมาทางแยกเกษตรท้ายอยู่ตรงใต้ทางด่วนงามวงบานนะครับกับการจากเกษตรไปแครายก็แน่นนะฮะตอนนี้ประเสริฐมนูกิจเนี่ยก่อนลงอุโมงค์เกษตรเนี่ยท้ายอยู่ตรงศุภาลัยปาร์คแยกเกษตรนะครับแล้วก็ไปดูตรงแยกแคราย รถที่กำลังจะวิ่งติวานนท์ขาเข้าจากสนามบินน้ำเข้ามาทางแครายท้ายอยู่ตรงปากซอยติวานนท์24กับการฝั่งขาออกไม่ยาวมากฮะอยู่ตรงปากซอยเรวดี
แล้วก็มีฝากแจ้งมานะคุณผู้ฟังวันพรุ่งนี้ นะครับวันพรุ่งนี้ทำไมวันพรุ่งนี้ทำไมพรุ่งนี้ก็จะทำอะไรกัน
ทำอะไรกันล่ะ
อยู่ดีว่าหาไม่เจอซะงั้นคือทางเขาจะทำอะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็ไม่ได้จดเอาไว้ด้วยแต่หาไม่เจอเลย เขาจะ วางท่อระบายน้ำไม่เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ
อยู่ดีก็ไม่ได้จดวันว่าจะเป็นช่วงไหน หาไม่เจอซะแล้วดู
8 กันยายนไหม
นี่สำนักการระบายน้ำโอเคแจ้งเข้ามาว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะหน่วยงานของทางสำนักระบายน้ำก็จะยกเครื่องผลักดันน้ำก็คือเครื่องสูบน้ำใช่ไหมบนสะพานข้ามคลองประเวศฝั่งขาออกนะพัฒนาการขาออกแต่เขาปิด2เลนเลยไงคุณผู้ฟังบนสะพานบ่ายโมงจนกว่าจะแล้วเสร็จก็ยังไม่แน่ใจว่าน้ำจะหมดกี่โมงก็สูบไปเรื่อยๆไงตั้งแต่บ่ายโมงก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะคุณผู้ฟังบ่ายโมงเนาะรถก็อาจจะยังไม่ได้หนึบหนับเท่ากับช่วงเย็น
ใช่ครับ
ก็แจ้งเข้ามาเป็นข้อมูลด้วยก่อน
ครับผม
แล้วก็วันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับมีประกาศโรงเรียนในพื้นที่ของบางใหญ่ไม่ใช่บางใหญ่บางพลี โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ในเขาก็ปิด คือเปิดการเรียนการสอนหลังวานนี้8กันยาแล้ววันนี้9หยุดเรียนเนื่องจากอ๋อโอเคหยุด2วัน จันทร์อังคารพรุ่งนี้เปิดนะน้องๆคงจะดีใจอ่ะโรงเรียนเปิดแล้ว
ครับ ไม่น่าจะปิดนานอีกหน่อยใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4 วัน
โอ้โห 4 วันเลยนะ
ก็คงจะคิดถึงครูคิดถึงเพื่อนๆแหละพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วไม่เปิดเทอมเปิดเรียนละโรงเรียนบางพลีใหญ่ใน
นะหยุดไปอีก2 วันนะ
อืม
กรณีพิเศษนะฮะ
อ่าฮะ
ครับผม
ครับ
ดูเส้นทางแถวพัฒนาการเมื่อสักครู่เห็นพูดถึงแถวพัฒนาการนะตอนนี้จะมีปัญหากัน3ด้านพี่ตั้ม
ครับ ครับ
ศรีนครินทร์ฝั่งขาเข้าจากแยกพัฒนาการไปจนถึงทางเข้าโรงพยาบาลสมิติเวช
ครับ
หนาแน่นฮะท้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามธัญพาร์คเลยมาถึงซอยศรีนครินทร์20กับการฝั่งขาออกที่มาจากทางต่างระดับศรีกีทา
ครับ
ก็แน่นแล้วก็พัฒนาการฝั่งขาออกเมืองที่จะวิ่งออกไปทางแยกพัฒนาการก็หนาแน่นฮะท้ายแถวยาวเลยนะอยู่ตรงใต้ทางด่วนพัฒนาการ
อืม อือฮึ แล้วหลายท่านที่แบบว่านัดเพื่อนไว้แล้วจะไปเที่ยวป่าเที่ยวน้ำตก อุทยานแห่งชาติเช็คชัวร์ก่อนนะน้ำมันเยอะนะคุณผู้ฟังก็มีแจ้งเข้ามาเนี่ยบอกเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะได้รับแจ้งจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ น้ำตกพริ้วเมื่อช่วงเนี่ยชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองว่ามีน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกพริ้วนะน้ำตกคลองนารายณ์น้ำตกตรอกนองพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกน้ำพริ้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้ว อำเภอแหลมสิงห์ คือโอ้โหน่ากลัว
โอ้โหดูภาพนะฮะขึ้นมา
น่ากลัวทีมงานมีภาพไหม น่ากลัวก็
ไม่ทันแล้วนะฮะ
ไม่เจอนะ
จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวเพิ่มจังหวัดให้หน่อยจังหวัดจันทบุรีด้วยนะฮะ
คืออย่า เอาก็ดูจะที่เขาแล้วกันเขาก็ต้องบอกเอาไว้นะว่าอันไหนเข้าได้ไหนเข้าไม่ได้เที่ยวได้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะเกิด
ครับผม อาจจะมีเบอร์ก็สอบถามก่อนหรือสอบถามทาง Facebook ก็ได้นะน่าจะมีเจ้าหน้าที่ตอบอยู่นะฮะ
อย่าไปทำคอนเทนต์เอ้ยช้าไปดูเป็นไงอย่างงี้ไม่ได้นะก็มีอะไรอินฟูหลายคน bye bye ไปกับเรื่องทำคอนเทนต์ให้ตกตกใจอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไงมันก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ก็เยอะนะ ครับ
ตอนนี้ไทรน้อยฝนตกฟ้ามืดโซนบางใหญ่จากคุณ ดี คุณเดชนีคุณดัชนีใช่ไหม
ดัชนีนะ
คุณดัชนีโอเคครับ
ครับผม พูดถึงน้ำตกน้ำพริ้วก็มาแล้วพี่ตั้มขึ้นมา
นะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะขับรถอยู่ไม่สะดวกแต่ไม่ได้ดูไลฟ์มันก็น่ากลัวเอาไงมันน่ากลัว
ครับ
คุณชนานนท์ปทุมธานีธัญญะคลอง7มีฝนมาแล้วครับลงเม็ดด้วยมาแล้ว
ครับผม มาถึงปทุมธานีแล้วนะฮะ
คุณเล่นลงสวัสดีครับพี่ตั้มพี่เช่นครับ
ครับผม
รับสารภาพมาเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้พร้อมใจกันหยุดนัดกันคุณแจ้งเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แจ้งตอนเช้า
เอาเช้าเมื่อวานนะ
นะฮะ
คุณไม่ได้เป็นอะไรบอกคุณขี้เกียจเมื่อกี้บอกขี้เกียจทำไมคุณไม่แจ้งเขาก่อนล่ะเขาจะได้ รู้ตัวว่าเอาใครมา
แล้วก็จะหยุดดีไม่หยุดดีอะไรเงี้ยก็หยุดดีกว่า
ขี้เกียจเมื่อกี้เขาบอกขี้เกียจก็ถามว่าเจนไปไหนมาไม่ได้ไปไหนพี่นอนอยู่บ้านเฉยๆว่า
คุณก็ไม่บอกเขาหมด
จริงใจดี
ไม่มีความอะไรเป็นความลับเลยอยู่คนเนี้ย
เนี่ยก็บอกรู้ล่วงหน้าว่าฝนตกก็เลยขี้เกียจ เมื่อวานแจ้งก็ตอนคือเหมือนกัน มันดูแบบลุ่มๆ
อืม
ก็โทรมาช่วงเที่ยง
ครับ
โทรมาแจ้งในช่วงเที่ยงว่าเอ้ย ไม่ได้หาก็โทรหาน้องไฟแล้วก็จัดรายการอยู่ ก็ไม่ได้คุยกัน อยู่ดีก็ไม่รู้งงๆตัวเองคุณพัฒน์บอกว่าถ้ำจันลาเมื่อวานไปรับอดีต <laughs> คุณมดสวัสดีครับคุณตั้มคุณเจนค่ะเมื่อวานนี้มาทั้งคู่เลยนะไปเที่ยวไหนกันมาคะ
อืม คนทำอยู่อะขี้เกียจใช่ไหม
ขี้เกียจ ก็เขาบอกเราว่าเขาขี้เกียจ อยู่ดีก็ดีแต่ก็ดีเนาะขี้เกียจ ตรงๆ
คุณเดือนสี่ปีขานสวัสดีครับพี่คนลืมของมอเตอร์แท็กซี่ทะเบียน6มมขอไข่ใช่ไหมฮะ
คุณ อ่าฮะ
ที่โรงแรมเลอบัว นะเป็นคนปลดป้ายครับเอามาวิ่งนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ใช่ ก็ใช้คำนี้เราว่าใช่ก็เพราะว่ากระโปรงดำด้วยแต่อย่าเพิ่งให้เขาไปคืนของกันสิ
ครับ อืม
มีชาวต่างชาติ
เขาลืมของอีกเนาะ
เขาลืมของไว้ในแท็กซี่แล้วก็มีชาวต่างชาติเขาก็ไปแจ้งที่โรงแรมที่เขาอาศัยไอ้ที่ไม่ที่เขาไปใช้บริการที่เขาไปพักใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเขาก็แจ้งเข้ามาว่าเนี่ยมีชาวต่างชาติแต่ไม่ได้บอกประเทศอะไร
ครับ ที่พักใส่ อืม อืม
ลืมเป็นขนมของอินเดีย
ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าชาวต่างชาติในประเทศอะไรนะแต่เป็นขนมอินเดียอยู่ในถุงพลาสติกใช้บริการแท็กซี่จากโรงแรมไปลงจึงช่างว่ากันไปแล้วก็ให้ข้อมูลว่าเป็นแท็กซี่ทะเบียนนี้แล้วกระโปรงดำซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านหนึ่งอะคุณอะไรนะเมื่อครู่เนี่ย
อืม ครับ อืม คุณเดือนสี่ปีขานนะฮะ
บอกเป็นแท็กซี่ปลดทะเบียนนะฮะอย่าเพิ่งไปพูดเอาของมาคืนก่อน พูดแล้วเขาก็ไม่กล้าคืนแล้ว ถูกไหม
แล้วก็หนีไปเลยนะ
เขาก็ไม่กล้าคืนนี่
คุณชาญชัยก็รายงานพระรามสองตั้งเขามาแล้วพี่ตั้ม
ไม่ก่อนนี้ที่อ่านข้อมูลนี้ก็ยังไม่อึ๊แต่ก็ยังเฉยๆนะยังไม่พูดอะไรเฉยๆไปก่อนของมาคืนก่อนพูดของไม่คืนไปเลยดีกว่า
อืม
คุณเลยนะ
คุณเปียกด้วยพระรามสองคุณชาญชัยตั้งเขามาแล้วคุณเปียกบอกเซ็นทรัลเวสเกตก็บางใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะฮะบอกมาแค่นี้นะฮะ
ทำไม
ไม่แน่ใจฝนตกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ลอยๆมาแล้ว
คุณตาเล็กก็บอกสวัสดีครับนะฮะคุณโคสิตศรีพรหมบอก คุณตั้มคุณเจ้นไปร้องคาราโอเกะอยู่ที่ไหนครับเมื่อวานนะฮะ
ไม่ได้ร้องอะไรเลยอยู่บ้าน
อยากอยู่เงียบๆคนเดียวใช่ไหม
เงียบๆจริงๆฝนพรำเงียบๆนั่ง อยู่งี้แหละ
แล้วก็ตกทั้งวันเลยนะเมื่อวานนะฮะ
คุณชายชัยมาลื่นไปยัง พระรามสองตั้งเข้ามาแล้ว
มาแล้วฮะ ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับเข้าภาษาไม่ให้นะคุณชาญชัยเนี่ย กรึบทั้งวัน หยอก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  คุณ my name อะไรเนี่ย
สุทนมั้ง
ฮะ
นะฮะบอกสวัสดีครับนะฮะ
ไปคุณสลัน
คุณสลันมานะสวัสดีครับคุณตั้มคุณเจนช่วงเย็นกลับบ้านติดตามจอจุดแจมนะฮะถามทางมาหรือเปล่าฮะยังไม่มานะฮะ
ครับ ถามทางเลยไป
เอาตามทางเลยนะฮะจรัญบางพลัดพระราม7นะฮะดูบางพลัด
ใช่
บางพลัดพระราม7โอเคฮะพระราม7ลงมาทางวงสว่าง
อืม
แน่นก่อนถึงวงสว่างท้ายอยู่ตรงช่วง19ปากซอย19นะฮะพอมาขึ้นรัชวิภามาทางรัชโยธินนี่หนาแน่นเลยนะฮะ
อือฮึ อืมไปต่อแล้ว
ส่วนรัชดาขาออกที่จะไปพระราม7เนี่ย
ครับ
ท้ายแถวอยู่ตรงด้านหน้าศาลอาญาส่วนหัวแถวเนี่ยอยู่ตรงแยกวงสว่าง
อืม อือฮึ
พหลโยธินฝั่งขาออกจากรัชโยธินไปเกษตรท้ายสะสมมาถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ฝั่งของวิภาไปรัชวิภา
อืม อือฮึ
แยกวัดเสมียนนารีก็สะสมเลยห้าแยกลาดพร้าวไปอยู่ตรงวิภาวดีรังสิตซอย3นะฮะ
อืม โอเคครับ ไปอีกหนึ่งช่องนะฮะบ้านแดงวุฒิคุณวุฒิไกรสวัสดียามเย็นครับ
ครับ
ตอนนี้ชายทุ่งไซน้อยบ้านผมบอกตกปลอยๆนะครับกำลังเติมพลังลาบปลาหมึกืนะครับทอดปลาร้าปลาส้มนะหุงข้าวสวยจัดไป2
อ ม
จานเลย
นะเต็มที่เลยนะฮะ
ช่วงนี้เข้าพรรษาผมไม่ได้เปิดยาวิเศษเลยโลกเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับพอดีพักตับบ้าง คุณนราพร
คุณนรพรบอกว่าสวัสดีค่ะนะฮะสั้นๆนะฮะ
ครับ คุณแอร์พอร์ต
ครับผม คุณนภรบอกน้ำมีข่าวน้ำตกคลองลานไหมครับ
เช็คหน่อยฮะทีม
ได้ทีมงานเช็คให้
คือแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเลยดีกว่านะผมว่านะเพราะมันฝนมันเยอะไงแล้วก็ยาวไปจนถึงเนี่ยทั้งสัปดาห์เลยนะคุณผู้ฟังตอนแรกเท่าที่ดู
อืม
เหมือนประมาณนะวันที่11
อืม
ก็คืออีก2วันฝนจะซาลงไม่นะคือทั้งสัปดาห์คุณผู้ฟังนับตั้งแต่วันนี้ไป7วันข้างหน้า ภาคเหนือฝนไม่น้อยอยู่ที่ประมาณสัก 60-80% แต่หลังจากวันที่11ไปแล้วอาจจะมีลงบ้างเล็กน้อยตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยฮะ2วันเนี้ย10
ครับ
11ฝน 60 70% 12-15 กันยาฝนเหลือ 40-60% ก็ไม่ได้หมายความว่าฝนจะน้อยลงนะ
อืม
40% ตกหนักก็มีนะ
ครับผม
ภาคกลางฝน 60-80% ทั้งช่วงนะคุณผู้ฟังทั้งช่วงก็คือนับจากวันนี้ไป7วันข้างหน้าก็คือน็อกวันจันทร์หน้าภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับ 60-80% ทั้งสัปดาห์ส่วนภาคใต้ฝนอยู่ที่ 40% อ่าวไทยนะฮะนะครับอันดามันไม่น้อยอันดามัน 60-80% กรุงเทพปริมณฑลก็ทั้งช่วงเหมือนกันตลอดสัปดาห์
ครับ
60-80% แต่หลังจากวันที่11ก็คือหลังจากวันพฤหัสวันศุกร์ อากาศมันก็จะ ลมมันก็จะแปรปรวน
อืมสวิงใช่ไหมฮะ
ครับ
น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกยังปกตินะสามารถท่องเที่ยวได้ครับพี่ตั้ม
ครับ ยังปกติโอเค ฮะคุณแอร์พอร์ตอินเตอร์
ครับ
น้ำตกคลองลานบอกยังปกติแต่วันไหนจะไปเช็คชัวร์อีกทีหนึ่งก่อน
ครับผม
นะฮะคุณภัคพล
ครับ
อยู่โรงแรมวาลีลา
ครับ
24 สุขุมวิท
อืม
ไปสุวรรณภูมิวิ่งด่วนไหนดีอะครับเร็วที่สุดขอเร็วเลยนะครับ นะฮะขอเร็วสุดเลย
วิ่งเพลินจิตไปเชื่อมด่วนขั้น2ก็ได้ครับพี่ตั้ม
เร็วสุดเลยนะ
ใช่ด่วนขั้นที่2ตอนนี้เนี่ยจะแน่นช่วงมักกะสันถึงอโศกก็เลยจากอโศกไปแล้วเนี่ยไปช่วงรามคำแหงก็เคลื่อนตัวได้
อืม อืม
มันจะแน่นอีกช่วงนึงเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือช่วงต่างระดับศรีรามบนลงศรีนครินทร์
อ่าฮะ
มันท้ายประมาณช่วงเดือนนายแต่เลยจากตรงนี้ไปแล้วก็โอเค
อืม ครับ
นะมอเตอร์เวย์ไปสนามบินสุวรรณภูมิไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
กดดันเนาะเวลาแบบเราอย่างนี้นะกดดันนะแบบเฮ้ยทันไม่ทันทันไม่ทันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็คุณสุกรก็ด้านหน้าแกรมมี่ครึ้มเมฆสูง
ครับ อโศกไปรัชดาเคลื่อนตัวได้ช้านะฮะ
เมฆสูงด้วย
นะฮะเมฆสูงใช่ไหม
เมฆสูง
ไอ้คำว่าไง
เมฆมันสูงไงก็เมฆไม่ต่ำไง
นะฮะ
ครึมมาแล้วครึมมาแล้วอ่าฮะ
ครับผม พูดถึงGMM Grammy ไปดูการจราจรก็แน่นทั้งสองฝั่งอ่ะพี่ตั้ม
ครับ
GMM เข้ามาทางแยกอโศกแล้วฝั่งกลับกันไปอโศกเพชรบุรี
ครับ
ท้ายแถวยังอยู่ตรงนั้นสวนเบญจกิติแล้วก็สุขุมวิทฝั่งขาออกไปพร้อมพงษ์
ครับ
ทองหล่อเอกมัยแน่นถึงพระโขนงเลยท้ายอยู่ตรงแยกอโศกสุขุมวิท
คุณสุชาติรังสิตนครนายกช่วงคลอง2ถึงคลอง5การจราจรติดขัดพอขยับได้
ครับ
ฝั่งกลับการมุ่งหน้ารังสิตนะฮะขึ้นบอกว่าคล่องตัวสภาพท้องฟ้ามืดมัวแต่ยังไม่มีฝน
ครับ
เมื่อ4นาทีที่แล้วที่คุณสุชาติส่งข้อความมา
ครับ
คุณชูเกียรติบอกรามอินทราขาออกติดอะไรครับ
นี่แหละตรงแยกมายาลาบเลยมาหน่อยหนึ่งรามอินทรา43ที่มีรถตู้ชนกับจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
นะทำให้รถเนี่ยติดไปถึงวงเวียนบางเขนกระทบแจ้งวัฒนะที่มาจากหลักสี่
อ่าฮะ
มาจากทางศูนย์ราชการด้วยนะฮะ
โอ้คุณผู้ฟังเส้นบรมนครชัยศรีตกหนักแล้วคือตกเปิดไฟหน้ากันแล้วมันก็จะมืดแล้วเนาะแล้วมาเจอเมฆฝนด้วยก็ยิ่งครึ้มเข้าไปใหญ่นะครับรถยังไม่ติดเท่าดูจากภาพราชพฤกษ์ขาออกทางลงสะพานข้ามสวนผัก
ครับ
เลนตรงทางเบี่ยง อ๋อมีแจ้งเข้ามาจากคุณประจักษ์สักพักแล้ว
ใช่ก่อนหน้านั้นมีรถบรรทุกจอดเสีย
มี
แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่บอกเคลื่อนย้ายพ้นไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ตั้ม นะฮะเดี๋ยวดูท้ายแถวของราชพฤกษ์ที่จะไปขึ้นสะพานสวนผักไปสะพานข้ามถนนบรมเนอะข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะฮะยาวเลยฮะตอนนี้สะสมตั้งแต่ทางเข้าวัดอินทราวาสนะฮะ
ครับ ครับ คุณมีนามานีบิ๊กซีไซน้อยบอกตกหนักเหมือนกัน
ครับ
คุณเปียกสวนนนท์มืดมากเลยครับเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่
ครับ
คุณไพรัตน์ทักทายตอนนี้ผมอยู่ราชพฤกษ์ฮะความงามสวัสดิ์ติดอะไร ราชพฤกษ์ความงามสวัสดิ์ติดไหมครับ
ครับ
แปลหน่อย
<laughs> อะไรนะราชพฤกษ์
ใช่ตอนนี้ผมอยู่ราชพฤกษ์ความงามสวัสดิ์ติดไหมครับ
อ๋อน่าจะเป็นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ติดไหม
สบายข้ามคลองมหาสวัสดิ์
มีรถบรรทุกจอดเสียก่อนหน้านั้นก็เคลื่อนย้ายไปเมื่อสักครู่นี้เองนะพี่ตั้ม
อ๋อแต่มันมีท้ายสะสมอยู่ไง
ใช่ท้ายแถวก็อยู่ตรงเส้นตัดใหม่พรานนกพุทธมณฑลสาย
ครับ
4นะฮะ
คุณกิติศักดิ์สวัสดีครับ
ครับผม
ช่วงนี้ฝนมาแบบสมใจนะฮะสมบอกสาสมเลยเช้าบ้างสายหน่อยเย็นหนักนครนายกถึงพระอินทร์เลยครุบ ไม่ใช่เลยครับได้เลยครุบ
นวนคร นวนครยาวถึงบางถึงพระอินราชาใช่ไหม
นั่นแหละ เลยครุบด้วย
ครับผมคุณไพรัตน์บอกผมมองไปข้างหน้าใช่ไหมฮะ โอ้แถวบางใหญ่บอกมืดตื้อๆเลยครับพี่ตั้ม
มันค่อนมาเริ่มเลยคุณผู้ฟังตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วนะผมไม่รู้ว่าก่อนนั้นอาจจะก่อตัวตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแต่4 โมงที่มานั่งตรงนี้ดูจากเรดาร์
ครับ
โอ้โห มัน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคุณผู้ฟัง
มัน ใช่นะเกาะกลุ่มก้อนเลยแล้วก็นะเขาเรียกมาเป็นแผงเนี่ยนะ
จะ ราชบุร
ตีคู่กันีมา
สมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมจับมือไว้แล้วไปด้วยกันแล้วก็นัดกันมาที่กทม
ครับ
เจอกันที่บางใหญ่ก่อนเข้ากทม
เข้าจังหวัดนนท์ก่อน
<laughs> บางใหญ่ก่อน คุณกิตติศักดิ์บอกเมื่อวานเจาะจุดแจมเป็นแบบภาคพิเศษไม่ใช่ original นะจ๊ะ
อื
คุณภูสิทธิ์ราชพฤกษ์ขาออกวงเวียนพระราม
มนะฮะ
5บอกหนึบเลยครับ
อืม
มองไปข้างหน้าเหมือนขับเข้าถ้ำเลยนะมืดตึ๊บเลยนะมืดตึ๊บเลย
โอ้แสดงมันครึ้มมากเลยนะอืม ครับ
คุณมดบอกเมื่อวานเกือบจะได้ฟังคุณเจ้นร้องเพลงแล้วอดเลยค่ะ เมื่อวานเขาหยุดเขาไม่ได้มาพี่ตามไปไหนในที่
อ๋อนึกว่าจะมาไงใช่ไหมจะได้ฟังร้องเพลง
อ๋อ ผมลาอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ครับ
แล้วฝนตกๆนะน้ำท่วมด้วยใช่ไหมเมื่อวานนะ
อืม
มาล้อ เละเลยงานเนี้ยโดนเละเลยโอ้โห
ทัวร์ลง
ฝนตกๆน้ำท่วมคนรถติดๆอยู่
เออ ไม่รู้ไม่ร้องไม่รู้จักเวลาเนี่ย
เละเลยแล้วคุณมดก็โดนด้วยเนี่ยเป็นถือว่าเป็นผู้ส่งเสริม ครูพัฒน์บอกเมื่อวานเนี่ย วันรับประเพณี วันรับตายายอ่านที่ดูน่ากลัวน่ากลัวนะว่าคอมเมนต์ครูพัฒน์เนี่ยนะต้องอ่านดีๆนะประเพณีศาสตร์เดือน10ชาวใต้นะฮะปกติเขาจะรับกันที่วัดแต่ปีนี้เขาไปรับกันที่บ้าน
อืม ครับ อืม
เพราะว่าพระโดนจับสึกหมดละ
<laughs> ก็ยังไม่หมดหรอกเหลือเยอะนะ
เนี่ยก็เราก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
หาย 100% ยังเนี่ยไข้เนี่ย คุณอาทิตยาปังปังตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะน้องฝน
อืมนะฮะ
กำลังจะมาแล้วล่ะ
ครับผม
มันมาแล้วด้วยนะเนาะแต่ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ
มาแล้วฮะ ครับ
คุณสุกร ใช่ไหมเมื่อกี้อ่านว่าอะไรนะ
สุกรใช่ไหม
ฮะอโศกใช่ไหม
หรือสุกล
คุณสกลน่าจะประมาณนี้ นะสุกรนะขออภัยนะฮะอโศกปรัชดาอโศกปรัชดาบอกเคลื่อนตัวช้า
ครับ
แล้วก็คุณวุฒิไกรบอกเมื่อวานผมว่าพี่ตั้มไปร้องเพลงกับคุณเจ้นแน่เลยนะ จะเฮือฮาเฮือฮา
เดี๋ยวดู รอบในบ้างนะโอ้
อืม
สอบถามก็มาเยอะเหมือนกันแถวพระรามหนึ่งที่จะไปพารากอนไปราชประสงค์ท้ายอยู่โลตัสพระรามหนึ่งครับพี่ตั้มฝั่งกับการไปขึ้นสะพานกษัตริย์สื่อก็หนาแน่น
อืม ครับ
ท้ายเต็มราชประสงค์ต่อเนื่องเพลินจิตด้วยสุขุมวิทท้ายอยู่ตรงนานาซอยชิดลมท้ายอยู่ตรงปากซอยสมคิดซอยนานาที่จะออกไปสุขุมวิทก็มีท้ายอยู่ตรงทางเข้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
อ่า อือฮึ คุณกุล โอ้โห รามอินทราแล้วไปต่อ S1
อืม
วิ่งเส้นทางบางนา
ครับ
บูรพาวิถีน่าจะเร็วกว่าเพื่อจะไปสนามบิน
อืม โอ้
นี่ไง
น่าจะหมายถึงคุณสุขุมวิท24ใช่ไหม
เออ
เออนะฮะ
ฮะสุขุมวิท14สุขุมวิท24แล้วไป
ไม่ไปต่อนะ
รามอินทรายังไง
ขึ้นด่วนเนี่ยเหรอขึ้นด่วนเพลินจิตแล้วไปด่วนพระรามเก้าไปออก ไอเนี่ยเหรอ
ไม่รู้มัน
ทางพิเศษศรีรัชใช่ไหม
ปัญหามันเลยไม่รู้
ไม่ใช่ ทางพิเศษฉลองรัช
ไม่รู้มาหันมอง
นะแล้วก็ไปต่อ
อืมอืม
คุณก็ทิ้งกันเลย
ก็ไม่รู้ไงอยู่ดีมาว่าจะน่าจะเป็นไม่รู้เอา
นี่เขาแนะนำอีกเส้นทางหนึ่งนะ
แยกแม้นศรีวรจักรฮะมีมอเตอร์ไซค์คว่ำมีคนเจ็บด้วยนะปอเต็กตึงให้การช่วยเหลืออยู่ที่แยกแม้นศรีเลยนะคุณผู้ฟัง
ครับ อืม ครับผม
คุณปรีดีบอกบางปะอินอยุธยามืดมาแล้วลงเม็ดปล่อยๆ
อืม ครับ
คุณโดดเดี่ยวบางบัวทองโรงเรียนสารศาสตร์ตกหนักมาก ระดับ 5
โอ้ โอ้โห
ที่ปัดน้ำฝนเอาไม่อยู่แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะบางบัวทองโรงเรียนสารศาสตร์แถวนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ในด้านหน้าวัดพุทธสยามสงประพามอเตอร์ไซค์ไปชนสุนัขเจ็บ
อืม
ทั้งคู่เลยไหมฮะ
ครับ
ปอเต็กตึงให้การช่วยเหลืออยู่
อืม
นะครับจากทางศูนย์ข่าว91แจ้งเข้ามา
ครับผม
คุณมดบอกวันเสาร์นี้คุณเช่นร้องเพลงในตอนโอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวดูเวลาก่อนจะได้หรือเปล่า
สนใจเรื่องจราจรคุณมดคุยเรื่องจราจรร้องเพลงเลยเหรอ
คุณจรัญก็มาด้วยบอกฝากสน.บึงกลุ่มให้ระบายรถขาออกแยกดิด้าหน่อยนะฮะหางแถวเนี่ยบนสะพานเดอะมอลล์แล้วนะ เสรีไทยฝั่งเขาออกไปแยกดีด้าท้ายอยู่บนสะพานข้ามแยกบางกะปินะฮะ
ทำไมไม่ไปฟังโกลเด้นซองเขาร้องประกวดกันอะไร
เพราะใช่ไหม
ไม่หมดหนี้อะไรอย่างเงี้ย ไปดิคุณพระช่วยอะไรอย่างเงี้ยมีใครร้องเพลงว่าคุณพระช่วยไม่รู้นะ
อืม
เดี๋ยวไปเนี่ยไปดูปัญหาฟอฟังเสียเวลาเปล่าคุณมดฮือฮาฮือฮา คุณศรีเนน
คุณศิริบอกสวัสดีครับท่านชอนิ้วเฮียงเดวิดเจียงน้องเจนนะไปเที่ยวด้วยกันเหรอครับจับมือกันมาแน่ๆเลยนะฮะงานโรงพยาบาลก็ครึ้มๆแล้ว
เดวิดเจีย ครับ
11 ถึง 19 กันยายนพี่ต้ามีงานศาสตร์เดือน 10ที่วัดเขมาภิรตาราม
ตั้งแต่พรุ่งนี้
ครับ
อ๋อไม่ใช่ตั้งแต่วันพฤหัส
11 นะ
โอ้ยาวไปถึงวันศุกร์เลยใช่ไหม11ถึง 19 ศาสตร์เดือน 10วัดเขมา
ครับผม ครับยาวเลยนะ บอกมีครบทุกอย่างเลยนะของกินโอ้แล้วก็บันเทิงด้วยนะฮะ
อ๋อ คุณมดบอกเมื่อวานไลฟ์ยาวเมื่อวานเขาไลฟ์ยาวเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่นะครับผม
อ๋อเหรอ ช่วงเจาะจุดแจม
ใช่
เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรผม เอางี้ มันลุมๆไงก็เลยนอนเนี่ยนอน
แล้วนอนพักผ่อนเยอะๆจะได้หายไวๆนะฮะ
นั่นแหละส่งเสียงก็มีอะไรไม่ได้ทบทวนชีวิตสัก1 ปีนะจ๊ะนี่จากคุณธานิน คอมเมนต์ครูพัฒนี่ล่อแหลมมากคุณฤทธิ์ณรงค์นะครูพัฒน์คุณฤทธิ์ณรงค์เขาบอก
เออ
เขาเนี่ยเขา
บอกคอมเมนต์คุณล่อแหลมมากนะฮะ
ไปคุยกันนะครูพัฒน์นะ
นะฮะคุณวสันต์ก็สวัสดีครับพี่ตั้มนะฮะ
คุณวสันต์ ครูพัฒน์มา
วันที่ 22 แรม 15 ค่ำเดือน 10 ก็จะเป็นวันส่งตายายและสิ้นสุดเทศกาลเดือน
อ๋อ
10นะจัดยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือที่บ้านผมนะฮะจตุพัฒน์นะฮะบอกนครศรีธรรมราชนะฮะ
นครศรี คุณภู
ครับ
ด่วนบางนาเข้าท่าเรือติดไหมอะครับวันนี้
บางนาเข้าท่าเรือโอเคฮะหน้าด่านบางนาเนินสุขุมวิท 62 ถึงท่าเรือมาได้เรื่อยครับพี่ตั้มครับผม
นะแล้วก็เมื่อวานพี่ตั้มร้องเพลงไม่ได้ไปร้องเพลงอะไรกับใครนอนไม่สบายจะไปร้องเพลงกับเขาทำไม บ้านก็อยู่คนละที่กัน
ยังไปเที่ยวไปเที่ยววันใช่ไหมฮะ
ก็
โอตาพิเศษเห็นนะ
อ๋อเหรอฮะไปอีก4 นาทีนะครับเดี๋ยวขอเติมข้อมูลไปเรื่อยๆก่อน
อืม ครับผม ได้ครับ
นะครับมีจุดไหนอย่างไรแล้วท่านที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาก่อนหน้านี้ส่งข่าวกันมานะครับมีแนวฝนเข้ามาล่าสุดเมื่อ3
ได้ครับ
นาทีที่แล้ว คือ ใกล้แล้วคุณผู้ฟัง
โอ้มา
ลงภาพเลยนะทีมแอดมิน คือใกล้ คือเอางี้นนท์ไม่เหลือดูแล้วนะนนท์ไม่น่าจะเหลือแล้วก็กรุงเทพด้วยแหละเอากรุงเทพด้วยเพราะมันเป็นแผงยาวเลย
อืม เนี่ย
แล้วท้ายอ่ะ
ครับ
ยังเหลือๆเลย ท้าย
ปลายของฝนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ยังเหลือ
นะ ตอนนี้ที่ตกแล้วก็จะมีบ้านแพ้วสามพรานพุทธมณฑลบางใหญ่บางบัวทองไทรน้อย
ที่ตกแล้ว
ใช่แล้วก็เชื่อมมาอีกนิดนึงก็จะถึงลาดหลุมแก้วนะฮะอืม
คุณพานิชขอความช่วยเหลือครับรถสตาร์ทติดแต่
ครับ
เร่งเครื่องไม่ขึ้นนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊ก อยากจะฝากลากกันสักหน่อยนะครับจอดอยู่ที่วิภาวดีก่อนถึงบริษัทยาคูสัก100 เมตร <coughs> คู่ขนานเลนซ้ายวิภาขาเข้าก่อนถึงบริษัทยาคูสัก100 เมตรยาคูสัก100 เมตรคู่ขนานเลนด้านซ้ายเป็นปาเจโร่สีดำ ทะเบียน8210 8210อยากจะฝากลากไปที่ปั๊ม LPG ใกล้เคียงตรงนั้นมีไหมอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะปั๊ม LPG วิภาขาเข้า
ก็ไม่แน่ใจนะ
เขามีเชือกลากแล้วเขามีเชือกลากเขารบกวนหน่อยนะฮะเป็นมิตซูบิชิปาเจโร่สีดำทะเบียน8210จอดอยู่วิภาขาเข้าก่อนถึงบริษัทยาคูสัก100
ครับ
เมตร
ครับ
นะครับรบกวนด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ดูพระรามสี่จากสะพานเหลืองไปวิทยุหนาแน่นฮะวิทยุที่มาจากเพลินจิตจะมาสวนลุมพินีก็แน่นสาทรเหนือสีลมแน่นหมดเลยฮะทั้งสองเส้นทาง
ฮะ อ่า
สาทรเหนือเนี่ยท้ายสะสมตั้งแต่สุรศักดิ์กับพี่ตั้มห
ครับ
ัวแถวตรงวิทยุพระรามสี่
อ่าฮะ
สีลมก็มีท้ายแถวตั้งแต่ช่วงแยกเดโชถึงแยกสาราถึงแยกสาราแดง
ฮะ
นะฮะ
คุณชายต้น
ครับผม
สวัสดีครับ ปทุมรังสิตเป็นถนนช่วงนี้น้ำท่วมไหมครับฝนตกรถติดไหมยังไม่มีแจ้งเลยนะครับรังสิตปทุมเรื่องของฝน
ครับ อืม
เดี๋ยวเช็คชัวร์ล่าสุดเลยใช่ปะ
เดี๋ยวดูหน้าจอ CCTV ให้ฮะอืม
มีหรือเปล่าคือประเด็นอยู่ที่ว่าฝนลงแล้วไหมอ่ะเพราะว่าดูกลุ่มฝนแล้วก็มืดตึ๊บเลย
ใช่ครับ อืม
นะฮะคุณสุดคุณ
โอ้
ฮะ
ครึมๆพี่ตั้มยังไม่ตกนะฮะ
ไม่มีน้ำท่วมเนาะ
ใช่รังสิตปทุมธานีก็แน่นไปขึ้นต่างระดับรังสิตนั่นแหละนะฮะ
อ่าฮะ โอเคอีกท่านถามบางนาช่วงด้านหน้าเมกะบางนาล็อกกันเป็นงูกินหางแล้วครับ
ใช่ใช่
บางนา
นะฮะตอนนี้ท้ายแถวไปอยู่ช่วงที่กิโลเมตรที่12มาทางนี้กลับบางนาแล้วก็ขาออกก็กลับรถสะพานกิโลเมตรที่8ไม่ได้เหมือนกัน ท้ายก็เกือบถึงศรีเอี่ยมมาพี่ตั้ม
นะ
อืม
อันนี้วันอังคารเองเนาะคือฝนก็ทำให้ละอะไร
ครับ
มันเป็นปัจจัยต้องบอกปัจจัยที่ทำให้การจราจรหนึบหนับในกรุงเทพมันแน่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอฝนมาก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่ง
ผม
หลายวันที่ผ่านมาตกหนักแบบ
อื
น้ำท่วมอย่างเงี้ย
ม
ก็ยิ่งแบบโอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับคุณศรีนินวันที่7ตุลาออกพรรษาแล้วนะฮะลอยกระทงปีนี้จูงมือกันไปลอยกระทงไหมอ่ะต้นพฤศจิกายนนี้วันเด็กอะ จะวันเด็กอีกแล้ว4 เดือนอะไร วันเด็กด้วยเหรอ
วันเด็กนู่น ปีหน้านู่น รวมมิกมาหมดเลย
อาจจะอ่านผิด หลังศาสตร์เดือน10ก็จะถึงเทศกาลชักพระเทศกาลยิ่งใหญ่เดือน11ของชาวสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะฮะทางใต้ก็จะเป็นที่รู้กัน
อืม
เทศกาลคุณพัฒน์ก็ส่งมาคุณอานนท์ปทุมรังสิตตกแล้วครับโอเคไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณมากทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามถึงแม้ว่าไม่ได้ดูไลฟ์ฟังเราเราก็ชื่นใจละพรุ่งนี้ติดตามมาต่อเนาะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผม อืม สวัสดีครับเจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
18 นาฬิกา